นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข โปรดเลือกนายยุทธภูมิ ปานทองเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านสัจจังหมู่ที่หก
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ตำบลหนองบัว โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านสัจจัง หมู่ที่หก ตำบลหนองบัว ที่เคารพรักทุกท่านวันจันทร์ที่สิบเมษายน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน บ้านสัจจัง หมู่ที่หก ตำบลหนองบัว ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา เลือกตั้งที่ศาลาประชาคม กลางหมู่บ้านสัจจังโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายยุทธภูมิ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ปานทอง เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่
ทำงานติดดิน รู้งาน รู้หน้าที่ รู้พื้นที่ มีประสบการณ์ บริหารงานเป็น เน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง พร้อมสานต่อทุกการพัฒนา เพื่อสร้างบ้านสัจจัง หมู่ที่หก ตำบลหนองบัว ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
ใจถึง พึ่งพาได้แน่นอน เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก บ้านสัจจังคนใหม่ โปรดเลือก นายยุทธภูมิ ปานทองโปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 นายยุทธภูมิ ปานทอง จบการศึกษาปวช จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ มีความรู้ความสามารถ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมทีมผู้ช่วย หนึ่ง นางกุลจิลา คำมงคล สอง นางยานัชลา ดวงศรี สาม นางสุภาพร ดาศรี สี่ นางสุพรรณี แก้วศรี ห้า นายธงชัยบุตรดีหกนายบุญมี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
โพเงิน นายยุทธภูมิ ปานทอง จบการศึกษาปวช จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไข อย่าลืมวันจันทร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านบ้านสัจจัง หมู่ที่ หก ตำบลหนองบัวคนใหม่ โปรดเลือก โปรดให้โอกาส นายยุทธภูมิ ปานทอง โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
เคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครอง